ค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะณัฐก็จะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ โคมใสๆขาวๆแบบนี้ไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สภาพยางก็ยังใช้งานได้อยู่อีกยาวไกลนะคะ นี่ ดอกยางยังเหลือเยอะ หนวดกุ้งยังมีอยู่นะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ บิวอินในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้รถไปพร้อมใช้งานเลยนะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมงามๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกแท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ ยังอยู่นะ โลโก้ยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ สภาพงามๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคันนี้นะ เป็นรถรุ่น Toyota ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ รายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ดีไซน์มาเป็นภายในโทนสีดำนะคะ แอร์นะคะ จะได้เป็นแอร์กลมๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลย สภาพพวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ จะได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ งามๆกันเลยนะ เบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีขาวนะคะ นี่เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ให้มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายเลยนะคะนี่ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้ด้านหลังนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งช่องนะคะ นั่งกว้างๆสบายๆเลยนะคะ ตรงแผงประตูก็มีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้นะคะ ส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆเลยนะคะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบเลยนะคะ กว้างๆเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขอบยางนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รับประกันเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ นี่ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานเรียงรายสวยงามมากเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตยังอยู่นะคะ บอดี้ช่วงล่างสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ห้องยนต์สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะนี่ อ่ะ นี่ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันปะคันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ณัฐด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ครับ บ๊ายบาย.